อ่ะโอเคมาต่อนะคะ มาต่อวิธีที่สองนี่คือการจัดหมู่เนาะเลือกพร้อมกันโดยที่ลำดับการเลือกไม่สำคัญเห็นไหมเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับวิธีแรกมาก แต่ว่าวิธีแรกคือ เลือกมาแล้วลำดับการเลือกสำคัญถูกไหม ต่อไปวิธีสองคือเลือกมาพร้อมกัน แล้วก็ลำดับเลือกไม่สำคัญนะ มาดู มีของ n สิ่งแตกต่างกัน เลือกมา r สิ่งพร้อมกันจำนวนวิธีการเลือกเท่ากับ ใช้ตัวย่อเป็น cn เลือก r นะ เห็นไหม cn r บางทีเขาเขียนนี้เลยวงเล็บ nr สูตรคล้ายกันเลยก็คือ n fac หารด้วย n ลบ r fac แต่ว่าอันนี้จะมีเพิ่ม r fac มานะคะ แต่ว่าถ้าเป็น pn เลือก r คือ n fac หารด้วย n ลบ r fac เฉยๆ แต่ถ้า cn เลือก r คือจะมี r fac เพิ่มมาตรงนี้นะ โอเค มาดูเลยผลตัวอย่างที่หนึ่งมีตัวอักษร A B และ C เลือกสองตัวได้กี่วิธี เห็นไหม เขาเลือกมาเฉยเลือกไม่ได้บอกเอามาแบบเอามาเรียงเป็นคำมาเลือกมาเฉยเลือกมาแค่สองตัวใช่ไหม เนี่ยโอเคถ้าเลือกมาเข้าสุดเลยก็เป็น ใช้ C แล้วกันนะครูอ่ะ บางทีครูอาจจะเปลี่ยนเป็นใช้นี้นะตอนแรกใช้ C ก่อน อ่ะมีเมื่อกี่ตัวให้เลือกมี A B C มีสามตัวถูกไหมเลือกมาสองตัวถูกไหม ก็เป็น n fac ก็คือสาม fac n ลบ r สามลบสองก็ได้เท่าไหร่หนึ่ง fac ถูกไหมล่ะ r fac r คือสองก็เป็นสอง fac อย่างนี้ถูกไหม อ่ะหนึ่ง fac ไม่มีผลหนึ่ง fac ก็คือหนึ่งสามคูณสองสาม fac หารสอง fac ก็คือเหลือแค่สามเนาะเพราะว่าคูณไปสอง fac อ่ะคูณสอง fac หารสอง fac ตัดกันเหลือแค่สามวิธี แค่นี้เอง เห็นไหมมันจะต่างคือเอาง่ายๆ ถ้าคิดดีๆ คือ มันจะมองเป็นแค่ได้แค่ A B แล้วก็ R A C แล้วก็ B C เขาไม่ได้มองว่า B A เขาไม่มองว่าเขามองว่า A B กับ B A คือตัวเดียวกัน คือได้ A กับ B มาเขามองแค่นี้ แต่ว่าถ้าเป็น P N เลือก R เขาจะมองว่าตัวแรกได้ A มาก่อนถูกไหมตัวที่สองได้ B แต่เนี้ยคือ เราได้ B มาก่อนแล้วตัวที่สองเป็น A เนี่ย คือมันจะมองคนละวิธีเห็นไหมอันเนี้ย วิธีนี้ C N เลือก R คือเลือกมาแล้วตำแหน่งไม่สำคัญเขาจะมองว่า A B B A คือตัวเดียวกัน คือได้ A ได้ B เขามองแค่นี้ A C C A คือตัวเดียวกันถูกไหมอันเนี้ย B C C B คือตัวเดียวกัน ไอ้หกตัวเนี้ยคือเลือกแล้วนำมาเรียงถูกไหมอันเนี้ยหกตัวคือของ P N เลือก R ถูกไหม อ่ะครูเขียน P N R ได้หกถูกไหมล่ะ แต่ว่า R C N เลือก R เราได้แค่ A B A C แล้วก็ B C ได้สาม นี่เห็นไหมคือเขามองอ่ะถ้า P N เลือก R มอง A B B A คนละวิธี มองเป็นคนละแบบ มองว่า A ได้ก่อน B ได้หลัง อันนี้ B ได้ก่อน A หลัง มองเป็นคนละ มองเป็นแบบ อันนี้คือหนึ่งวิธีนะ อันนี้คือหนึ่งวิธีนะ แต่ว่าพอเป็น C N เลือก R นี่คือมันจะมองว่า A B คือมันได้แค่ A กับ B มาสองตัวแค่นั้น แล้วก็ถ้าเป็น B A มันคือตัวเดียวกับ AB มันก็เลยถูกหารออกไปแค่นั้นเองเลยถูกตัดออกมันก็มองว่าเราได้ A กับ B แค่นั้นคือมันไม่ได้มองว่าลำดับมองว่าได้ A กับ B ไม่ได้มองว่าอันแรกได้ A นะอันสองได้ B มันต่างกันตรงนี้เห็นไหม เนี่ยแล้วคือมันจะโจทย์จะคล้ายๆกันนะต้องดูให้ดีว่า เลือกมาแล้วเอาไปเรียงไหมเลือกมาแล้วไปใส่ในตำแหน่งที่แบบว่ามันต่างกันไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะต่อไปมาดู ข้อ2จะเลือกเด็ก3คนจากเด็กกลุ่มหนึ่งซึ่งมี10คนเพื่อมาทำความสะอาดห้องเรียน เพื่อมาทำความสะอาดเลือก10ใช่ไหม เลือกจาก10มา3คนมาทำความสะอาดห้องเรียน ก็แค่มาทำความสะอาดห้องเรียนใช่ไหมไม่ได้เอาแบบ คนแรกต้องไปกวาดห้อง ถูกอะไรเงี้ยคือไม่ได้เรียงว่าคนแรกต้องทำอะไรคนสองคือมันไม่มีตำแหน่งมันแค่บอกแค่เอาไปทำความสะอาดเฉยๆถูกไหมก็คือเลือกแค่10เลือกจาก10คนมาแค่3คนคือใช้สูตร4 40เลือก3แค่นี้เองก็คือมี10คนเลือกมา3คนเลือกไปทำความสะอาดห้องเฉยๆไม่ต้องมาเรียงอะไรทั้งนั้นเนาะ ลำดับการเลือกไม่มีความสำคัญคือเราเรียกว่าเลือกไอ้กอขอคอถูกไหม ไม่ได้ว่ากอเลือกคนแรกมาเป็นกอ คนที่สองมาเป็นขอคนที่สามมาเป็นคออีกวิธีหนึ่งมาเป็นกอเป็นคนที่สองขอมาเป็นคนแรกเนี่ยคือเขามองว่ามันเหมือนกันคือได้ใครมั่งใครรู้ว่าอยากรู้ว่าได้ใครมั่งสามคนนี้จะเป็นใครได้มั่ง แค่นั้นเองนะ โอเคก็เข้าสู่เลยก็เป็น10 fac เนาะ n fac หารด้วย n ลบมา10ลบ3ก็คือ7 fac r fac r คือ3ก็เป็น3 fac ถอยตัดดีๆก็เป็น มันถอยเยอะเนาะต้อง10กับ7นะน่าจะตัดกันได้ดีสุดอะ ก็เป็น10คูณ9คูณ8คูณ7 fac 7 fac เนาะ ถอย3คูณ2ดิ3 fac ก็คือ3คูณ2คูณ1 7 fac ตัด7 fac 2ตัดนี้ได้4 3ตัดนี้ได้3เพราะฉะนั้นจะได้เป็น4คูณ3 12 12คูณ10ก็เป็น120วิธีโอเคเสร็จแล้ว นะคะโอเคต่อไปข้อที่3เอาคุณเด้อขอโทษในบริษัทแห่งหนึ่งมีตำแหน่งว่างอยู่5ตำแหน่งมีคนมาสมัคร7คน บริษัท นั้นจะมีวิธีเลือกคนทำงานเข้าได้กี่วิธี โอเคเลือกคน7คนมาใส่ในเลือกคนมา7คนมา เลือกมา5คน มาใส่ในตำแหน่ง5ตำแหน่งถูกไหม คือตำแหน่งเนี่ยเขาไม่ได้บอกมันแตกต่างกันเขาบอกว่าเลือกมาใส่ให้5ตำแหน่งคือเหมือนลงคิดภาพว่าโรงงานเนี่ย มันมี5ตำแหน่งงานว่างอยู่ ไม่ได้บอกเป็นตำแหน่งอะไรคือเหมือนแบบเป็นแผนกนั้นนะ5ตำแหน่งคิดภาพง่ายๆคือเลือกแค่ถามว่าเอา7คนเนี่ยเลือกมา5คนไปอยู่ในตำแหน่งนั้นน่ะ ได้กี่วิธีแค่นั้นเองเขาไม่ได้บอกว่าตำแหน่งแตกต่างกันถูกไหมอย่างเช่นนะอย่างเช่นคืออย่างข้อหนึ่งเรื่องแบบว่า PN เรื่อง R เขาจะบอกเลยว่าตำแหน่งงานมันแตกต่างกันเขาสังเกตอย่างหนึ่งนะคือเลือกแล้วเอาไปใส่อะไรใส่แล้วตำแหน่งนั้นมันแตกต่างกันไหมอย่างเงี้ยอันนี้คือเขาบอก5ตำแหน่งเขาไม่ได้บอกว่าตำแหน่งมันแตกต่างกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้สูตร CN เลือก R เนาะเพราะว่าเขาไม่ได้บอกมีว่าตำแหน่งอะไรมั่งเขาบอกว่ามีแค่ว่าง5อัตราเหมือนแบบภาพแบบว่า มันมี ว่างอยู่5ที่อ่ะ ตำแหน่งเนี้ยมันว่างอยู่5ที่อะไรเงี้ยคิดภาพแค่นั้นพอเนาะ ก็เป็น C7 มี7คนมาสมัครใช่ไหมเลือกมา5คนใช่ไหมล่ะโอเค ก็เป็น n fact คือ7 fact หารด้วย n ลบ r 7ลบ5ก็ได้2 fact r fact 5 fact r ก็คือ5 r ก็เป็น5 fact เนาะ ถอย7กับ5ดีกว่าเนาะเป็น7คูณ6คูณ5 fact 2 fact คือ2ใช่ไหม2คูณ1ได้2 5 fact ก็ตัด5 fact 7 6ข้อแรกค่ะ c 2 c 2หาร2นะ21วิธี โอเคเสร็จแล้วนะ โอเคนะ ต่อ ตัวอย่างที่4บริษัทแห่งหนึ่งต้องการรับสมัครพนักงานพิมพ์ดีดซึ่งเป็นผู้หญิงซึ่งเป็นหญิง3คนและพนักงานส่งของซึ่งเป็นชาย2คน ถ้ามีหญิงมาสมัคร5คนและชาย4คน ชายมาสมัคร4คนหญิงมาสมัคร5คนบริษัทนี้จะมีวิธีเลือกพนักงานดังกล่าวได้กี่วิธี โอเคดูดีๆนะ ต้นเนี่ยดูแบบเฮ้ยดูเหมือนว่าเฮ้ยเลือกแล้วมาใส่ตำแหน่งปะดูดีๆคือเลือกมา5คนถูกไหม พนักงานพิมพ์ดีเป็นผู้หญิงว่าง3ตำแหน่งถูกไหมว่าง3คน ต้องการรับสมัคร พิมพ์ดีเป็นเอาแค่ผู้หญิงเท่านั้น3คนแล้วก็พนักงานส่งของ ซึ่งเป็นผู้ชายเท่านั้น2คน คือมันไม่ ได้เอามาเรียงเลยนะคือมันแค่แบบว่าเหมือนรับผู้หญิง2-3คนแล้วก็รับผู้ชาย2คนแค่นั้นนะคิดง่ายๆเนาะ ขั้นตอนแรกสมมติว่า ขั้นตอนแรก มันมีแบ่งชายหญิงเนาะเราต้องแบ่งเป็นขั้นตอน หนึ่งอะเขาเอาผู้หญิงก่อนนะ รับ เลือก ตอนแล้วก็ต้องเป็นเลือกเนาะอุ้ย เลือกพนักงาน พิมพ์ดีดเนาะ ใช่ไหมพิมพ์ดีดได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คะ พิมพ์ดีดต้องเป็นผู้หญิงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเอาผู้หญิงพิจารณาผู้หญิงมาสมัครกี่คนเนี่ย5คนถูกไหม ใช้4เนาะ มาสมัคร5คนเอาแค่เท่าไหร่ 3คนถูกไหมว่าง3ที่เห็นไหมว่า เอา5คน3คนไปอยู่ในตำแหน่งพิมพ์ดีดอย่างเดียว ไหมเลือก5คนจาก3คนเอา3คนเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งพิมพ์ดีดเห็นไหมตำแหน่งพิมพ์ดีดก็คือมีแค่พิมพ์ดีดไง ไม่ได้มีลำดับว่าเราจะเอาคนนี้1 2 3เข้าใจไหมคือเอาไปแค่ไปใส่มันอยู่แค่พิมพ์ดีดถูกไหมคือเนี่ยมันอาจจะแบบว่าเอ้ยหรือว่าเป็นการ เรียงหรือเปล่าไม่เลยมันคือการแบบว่าแค่แบบว่าเลือก5คนนะ เลือกมา5เลือก5คนจาก เลือก3คนจาก5คนไปใส่ในตำแหน่งพิมพ์ดีดอย่างเดียว หนึ่งแค่นี้เนาะเพราะฉะนั้นต้องใช้ C N เลือก R นะคะโอเค ก็ได้เท่าไหร่เนี่ยก็เป็น n fact ก็คือ5 fact n ลบ r 5ลบ3ได้2 fact r คือ3ก็เป็น3 fact เนาะได้เท่าไหร่เนี่ยคิดเลข โอ้ คิดแล้วเนี่ยเป็น5คูณ4คูณ3 fact 3 fact 3 fact จาก3 fact ได้5คูณ4 20 20หาร2 fact 20เหมือน20หาร2คือได้10วิธีนะคะโอเค ไปที่ไม่พอ ขั้นตอน2เลือกอะไรต่อมีพนักงาน ต้องการพนักงานคนส่งพนักงานส่งของอีก ส่งของถูกไหม ได้เท่าไหร่คะ เหมือนกันผู้ชายคือพนักงานส่งของมีแต่ผู้ชายใช่ไหมต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น2คนถูกไหมล่ะมีผู้ชายมาสมัคร4คนก็เป็น C 4เลือก2ถูกไหมโอเค ก็เหมือนกันก็คือเลือกผู้ชาย2คนจาก4คนถูกไหมไปใส่ในตำแหน่ง พนักงานส่งของ ไปแค่ไปใส่มันเฉยๆแบบคือมันไม่ต้องมาเรียงอะไรกันถูกไหมล่ะ แค่แบบเลือก2 คนจาก4คนไปอยู่ในตำแหน่งพนักงานส่งของแค่นั้นเอง ไม่ได้มีคำว่าอะไรขึ้นก่อนขึ้นหลังเลยไม่มีแบบไม่ต้องมีไม่มีคำว่าลำดับสำคัญเลยเนาะโอเค เพราะฉะนั้น ก็ได้เท่าไหร่ก็เป็น n fact ก็คือ 4 fact n ลบ r 4ลบ2คือได้2 fact r fact ก็คือ2 fact แค่นั้นเอง ได้ 4 fact 2 fact ก็เป็น4คูณ3ตัด2 fact ไปแล้ว1ตัว4คูณ3ได้12 12หาร2ได้6วิธี แค่นี้อ่ะเพราะฉะนั้นจะเลือกได้ อะไรคะ สังเกตนะคือข้อสังเกตอ่ะมันจะมีแค่ว่าจะเลือกเฉยๆอ่ะมันจะต้องแบบเลือกไม่มีคำว่าเอามาเลือกแล้วเรียงอะไรเงี้ยแต่คือแบบถ้า PNR จะมีเลือกแล้วเรียงอะไรเงี้ยเลือกแล้วจัดได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็น เรื่อง CNR เนี่ยคือ CN เลือก R เนี่ยจะมีแค่ว่าเลือกได้กี่วิธีมีแต่คำว่าเลือกอะเลือกมาเฉยๆอะ คิดแค่นี้เพราะฉะนั้นจะเลือกได้ก็เอาขั้นตอน1คูณขั้นตอน2ก็เป็น10คูณ6เท่ากับ60วิธีนะคะ โอเคแค่นี้เอง เสร็จแล้ว ต่อไปมาดูที่5ตัวอย่างที่5 ในกล่องใบหนึ่งมีลูกแก้วขนาดเดียวกัน9ลูกเป็นสีแดง4ลูกสีน้ำเงิน3ลูกและสีขาว2ลูกสุ่มหยิบมา2ลูกเลยแม้หยิบมา2ลูกจงหาจำนวนวิธีที่จะหยิบลูกแก้วทั้ง3ลูกสีต่างกันหมดโอเค คำว่าสีต่างกันหมดหมายความว่าไง หยิบมา3ลูกสีต่างกันหมดมันมีกี่สีเนี่ย3สีโอเคเพราะฉะนั้นต้องได้สีละลูกใช่ไหมก็ต้องเป็นสีแดง1ลูกถูกไหม สีน้ำเงิน1ลูก ไหมแล้วก็สีอะไรอีกสีขาว1ลูก ไหมเขาต้องการอย่างนี้ เห็นไหมเขาบอกสีต่างกันหมด3ลูกก็มี3สีก็ต้องได้สีแดง1น้ำเงิน1ขาว1ถูกไหมล่ะเราก็คิดเลยอ่ะแบ่งเป็นขั้นตอนอยากได้สีแดง1ลูกสีน้ำเงิน1ลูกสีขาว1ลูกคิดเป็นขั้นตอน ขั้นตอนแรก เลือกหยิบสีแดงก่อนใช่ไหม หยิบสีแดง หยิบมา1ลูกถูกไหม อ่ะ หยิบมา1ลูกจากกี่ลูกเนี่ยเขามีให้เลือกกี่ลูก4ลูก หยิบมา4ลูกหยิบมา1ลูกจาก4ลูกก็คือ หยิบมา1ลูกจาก4ลูกคือหยิบ1จาก4ถูกไหมล่ะ ก็คือเป็น CNR เนาะ คือหยิบมาพร้อมกันเนี่ยเขาบอกหยิบพอว่าซุ่มหยิบมา2ลูก คือหยิบมาเขาไม่ได้เขาบอกว่าหยิบมาคือเขาไม่ได้มองซุ่มหยิบพร้อมกันใช่ไหมเนี่ย หยิบมา3ลูกผู้เขียนโจทย์ผิดเนี่ย ต้องเป็นซุ่มหยิบมา3ลูก ต้องหาจำนวนวิธีที่จะหยิบลูกแก้วทั้ง3ลูกสีต่างกันหมดโอเคนี่คือถูกโอเค หยิบมา3ลูก ก็คือหยิบมา3ลูกก็คือมันแบบไม่มีลำดับอะลูกแรกต้องเป็นสีคือมันไม่ได้บอกว่า หยิบแล้วมาเรียงอะมันแค่หยิบมาเฉยๆ3ลูกพร้อมกัน นึกภาพว่าหยิบมา3ลูกพร้อมกันอะ ลำดับมันไม่สำคัญนะคิดแค่นี้ เนาะโอเค เขาแค่อยากรู้ว่า หยิบแล้วได้ สีต่างกันเฉยๆอะแค่นั้นเอง นึกภาพว่ามันหยิบแล้วไม่ได้มีแบบลำดับ อะไรอะมันก็จะใช้ CN เลือก R เนาะ ก็เป็นหยิบสีแดงคือเป็นมี4ลูกได้1ลูกก็เป็นเท่าไหร่คะ4แฟกหาร4ลบ1ก็ได้3แฟก R แฟกก็คือ1แฟกเนาะ ก็เป็น1แฟกไม่มีผล4แฟกหาร3แฟกก็คือ4คูณ3แฟก3แฟกตัด3แฟกคือได้4 BT นะ ขั้นตอน2หยิบสีอะไรต้อง หยิบสีน้ำเงินเนาะ โอเคหยิบสีน้ำเงิน ก็เป็น C อะไรเนี่ย มีกี่ลูกให้เลือกสีน้ำเงิน มี3ลูกหยิบเลือกมี3ลูกให้ลูกหยิบมา1ลูกโอเคก็เป็น n fact ก็เป็น3 fact n ลบ r ก็เป็น2 fact ถูกไหม3ลบ1ได้2 r fact ก็คือ1 fact 1 fact ไม่มีผล3 fact หาร2 fact ก็เหมือนกันได้เท่าไหร่ ได้3วิธีนะคะ ก็ถอย2ก็ถอย3 fact มา เนาะเป็น3คูณ2 fact 2 fact ตัด2 fact หายไป ต่อไปขั้นตอน3หยิบสี ขาวเนาะสุดท้ายน่ะ ก็เหมือนการใช้4เนาะ โอเคเขาไม่ได้สนใจว่าลำดับมันอะไรเนาะก็คือใช้4ไปเลย สีขาว2ลูกมี2ลูกให้เลือกหยิบมา1ลูก n fact ก็เป็น2 fact n ลบ r 2ลบ1คือ1 fact 1 r fact ก็คือ1 fact เนาะ1 fact ไม่มีผลคือ1ก็เหมือน2 fact หาร1ก็ได้2วิธี2 fact ก็คือ2เนาะ โอเคเพราะฉะนั้น เลือกครบแล้ว3ลูกถูกไหมมี3ขั้นตอนเนาะโอเคจะหยิบได้ อะไรคะเนี่ยเอา4คูณ3คูณ2เนาะ เท่ากับเท่าไหร่12 24วิธีนะโอเค เสร็จแล้วนะคะ อ่ะต่อ เยอะมากวันนี้ ไปข้อที่6ต่อ โอเคข้อที่6ว่าไงเนี่ย ที่6ว่า ข้อสอบ ฉบับ1มี10ข้อให้นักเรียนเลือกทำ8ข้อโดยที่ทุกคนต้องทำข้อ1 2และ3ส่วนที่เหลือให้เลือกทำจนครบ8ข้อ ใช่ไหม จงหาว่าแต่ละคนจะทำข้อสอบฉบับนี้ได้กี่วิธี ก็คือหาวิธีทำข้อสอบฉบับนี้ทั้งหมดได้กี่วิธีถูกไหมก็คือทำมี10ข้อให้เลือกทำ8ข้อเห็นไหมเลือกทำ8ข้อเขาไม่ได้มองว่าต้องทำข้อไหนก่อนคือลำดับไม่สำคัญถูกไหมก็คืออยากรู้ว่า ทำข้อไหนได้บ้างอยากรู้ว่าเด็กจะทำยังไงได้บ้างข้อทำข้อ1 2 3 4อะไรเงี้ย ดูซิว่าทำได้กี่ข้อโอเค เลือกมาเฉยๆเห็นไหมเลือกทำ ก็ใช้สูตร CN เลือก R เนาะแต่ว่าเขาสังเกต มันจะใช้10เลือก8เลยเนี่ยยังไม่ได้ใช่ไหมเขาบอกมีข้อแม้ว่าโดยที่ทุกคนต้องทำข้อ1 2 3เพราะฉะนั้นต้องแบ่งเป็นขั้นตอนเนี่ยมันมีอะไรยิบย่อยออกมาต้องแบ่งเป็นขั้นตอนขั้นตอน1ก็ให้มันทำ1 2 3ไปเลยถูกไหมล่ะก็คือ เลือกทำข้อ ข้อ1 2และ3ไปเลยถูกไหม ได้กี่วิธีคะ มันก็ทำในวิธีเดียวถูกไหมทำข้อ1 2 3ถูกไหม ก็คือมองคิดภาพคือทำ1 2 3มันทำได้3เลือก3ข้อมันก็เหมือนแบบมี3ข้อให้เลือกต้องทำ3ข้อก็เหมือน3อะไรนะ4 3เลือก3นั่นแหละ หรือว่ามองง่ายๆคือต้องทำข้อ1 3ก็ต้องทำข้อ1 2 3ไหม จะทำข้อทำ3 2 1หรือว่าทำข้อ3ก่อนตามด้วยข้อ2แล้วก็ทำด้วยข้อ1มันก็คือ1 2 3ถูกไหมนะ มันมองเป็น1 2 3ทำมันก็เหมือนทำข้อ3ข้อ2ข้อ1อันนี้ก็ทำข้อ1ข้อ2ข้อ3ก็คือ ลำดับมันไม่สำคัญไงมันก็มองเป็น1 2 3เหมือนกันถูกไหมอันนี้ก็คือเท่ากับ1 2 3มันก็เป็นแค่วิธีเดียวถูกไหมก็คือ1 2 3หรือว่ามองเป็น มี3ข้อให้ทำถูกไหมต้องเลือกทำ3ข้ออย่างเงี้ยก็ได้ก็จะเป็น c 3เลือก3ก็เป็น3 fac หาร n ลบ r 3 fac ลบ3 3ลบ3ก็คือเหลือ0 fac แล้วก็หารด้วย r fac r คือ3ก็3 fac 0 fac คือ1ใช่ไหม3 fac หาร3 fac ตัดกันก็แค่ได้1วิธีแค่นี้เอง ไม่ต่างกันนะ ต่อไปขั้นตอน2ก็คือเลือกทำกี่ข้อที่เหลือ โอเคเลือกทำกี่ข้อที่เหลือคะเนี้ย เราต้องทำ8ข้อใช่ไหมเราทำไปแล้วกี่ข้อ3ข้อ เลือกทำอีก5ข้อถูกไหมล่ะ ถูกไหม อ่ะเพราะว่าเราทำไปแล้วใช่ไหม3ข้อ เขาให้ทำ8ข้อใช่ไหมเพราะฉะนั้นเหลือข้อที่ต้องทำอีก5ข้อใช่ป่ะทำอีกข้อได้ โอเคเลือก ไม่สนลำดับก็ใช้ C เนาะ โอเคเลือกทำมาข้อจากกี่ข้อ ต้องเลือกมา5ข้อ ไอจำนวนทั้งหมดที่เลือกต้องเหลือเท่าไหร่ เราทำข้อ1 2 3ไปได้แล้วใช่ไหมล่ะเพราะถูกทำไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นจาก10ข้อถูกทำไปแล้ว3ข้อก็ต้องเหลือ7ข้อให้เลือกทำถูกไหม แล้วก็เลือกมา5ข้อทำถูกไหมอันนี้5ข้อนี่คือเลือกได้5ข้อถูกไหมจาก7ข้อที่เหลือใช่ไหมล่ะ โอเคก็ได้เป็น c 7เลือก5เนาะก็เป็น n fac ก็เป็น7 fac 7ลบ5ก็ได้2 fac เนาะ r fac ก็คือ5 fac โอเคตัดเลขสิ7คูณ6คูณ5 fac ตัด5 fac ก็เป็น7คูณ6หาร2 fac คือหาร2ได้เป็น7 6 42หาร2ก็เป็น21วิธี นะคะ เสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นจะเลือกได้เท่าไหร่ขั้นตอน1คูณขั้นตอน2จะเลือกทำได้ ต้องถามว่าต้องบอกว่าจะอันนี้นี่หว่า จะทำได้ทั้งหมด นั่นแหละจะ ได้ทำได้ทั้งหมดกี่วิธีคะ1ครั้งแรกได้1คูณกับ7 6คูณได้21เนาะต้องตอบว่า21วิธี โอเค เสร็จแล้วนะคะต่อไป อย่างที่7คนกลุ่มหนึ่งมี10คนเลือกมา6คนเพื่อนำมานั่งรอบโต๊ะกลมจะจัดได้กี่วิธีโอเคอันนี้มันผสมก็คือเลือกต้องเลือกมาก่อน10คนจากเลือก10คนเลือกมา6คนเพื่อนำไป นั่งรอบโต๊ะกลมมันคือผสมเรื่อง R เรื่องนั่งรอบโต๊ะกลมทำให้เป็นวงกลมน่ะ เนาะอันมันต้องแบ่งเป็นขั้นตอนนะคิดภาพขั้นตอนแรกเนาะ เลือกมาก่อน ตอนหนึ่งเลือก6คนมาก่อน เลือก6คนได้กี่วิธีคะใช่ไหมก็ต้องใช้4เนาะเพราะว่าเราไม่สนใจว่า ลำดับของการเลือกจะเป็นยังไงเราสนใจว่า เอา6คนอะเป็นใครได้มั่งแค่นั้นเอง ไม่ได้สนใจว่าลำดับเอ้ยคนนี้ต้องดูอะไรเงี้ย สนใจว่าเอา6คนเอาใครได้มั่งแค่นั้นก็เป็น10เลือก6ถูกไหม ก็จะเป็น10 fac หาร n ลบ r 10ลบ6ก็คือเหลือ4 fac r fac ก็คือ6 fac ใช่ไหมไหนกี่ วิธีเนี่ยคิดจะคิด ตัดได้เท่าไหร่ ได้เป็น10คูณ7คูณ9คูณ8คูณ7 6 fac ตัด6 fac เนาะแล้วก็เหลือข้างล่าง4 fac ก็คือ4คูณ3คูณ2คูณ1โอ้ตัดไง2 1 2ได้4 3 1 3ได้3 3 9ได้ใช่ไหมล่ะมีอะไรต่างไหม4 1 4ตัด4ฉะนั้นก็เหลือ10คูณ7คูณ3ใช่ไหม10คูณ3ได้30คูณ7ได้210วิธีเนาะ ต่อไปขั้นตอน2เลือกมาแล้ว6คน เอา6คนเนี้ยเป็นนั่งรอบโต๊ะกลมถูกไหม แล้ว2นำ6คน ไปนั่งโต๊ะกลม เนาะนั่นอะไรนั่งสินั่ง โต๊ะกลมงงนะคะ ได้กี่วิธี ก็ใช้สูตรวงกลมอ่ะก็เอา n ลบ1ใช่ไหมล่ะมี6คนเอาไปนั่งโต๊ะกลมก็เอาเป็นเท่าไหร่6ลบ1 fac ถูกไหม ก็เท่าไหร่คะเนี่ย6 1 5 fac วิธีเนาะ เนาะโอเคเพราะฉะนั้นเสร็จแล้วก็ต้องตอบเลยว่าจัดได้ ขั้นตอนแรกคือได้210ถูกไหมคูณขั้นที่2คือ5 fac 5 fac เท่าไหร่วะ120นะกูจำไม่ผิด5 fac 10เนี่ยวิธีเนี่ยเลขเยอะไม่คิดหรอกขี้เกียจโอเคติดแค่นี้ต่อไปมันเป็นการบ้านหาไม่เจออ่ะ ไหนวะ นี่อ่ะ กันมานะคะโอเคให้หาจำนวนวิธีเลือกกรรมการนักเรียนชุดหนึ่งจำนวน5คนจากนักเรียนผู้เข้าสมัคร10คนโอเคไหม เป็นกรรมการชุดเดียวเฉยๆไม่ได้ไม่แยกว่าในกรรมการต้องมีประธานนะคือเลือกมา5คนเฉยๆคิดภาพ ข้อ2มีหนังสือภาษาอังกฤษ10เล่มและภาษาไทย8เล่มถ้าเด็กคนหนึ่งต้องการยืมหนังสือภาษาอังกฤษ3เล่มภาษาไทย2เล่มจะมีวิธียืมกี่วิธีแค่นี้ข้อ3ในกล่องใบหนึ่งมีลูกแก้วที่สีที่แตกต่างกัน9ลูกเป็นสีแดง3ลูกสีน้ำเงิน2ลูกสีขาว1สีขาว4ลูก จะ หาจำนวนวิธีที่จะหยิบลูกแก้วขึ้นมา3ลูกถ้าข้อที่ 3.1 ไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติม ข้อ 3.2 ได้ลูกแก้วสีต่างกันหมดข้อที่ 3.3 ได้ลูกแก้วสีเดียวกันหมดอันนี้คือเลือกแล้วลำดับไม่สำคัญคือ อยากได้แค่3ลูกอะมีสีอะไรมั้งเฉยๆเขาอยากรู้แค่นี้ น้องไม่ได้อยากรู้ว่าสีแดงอยู่ตำแหน่งที่1คือยังไงอย่างเงี้ยคืออยากรู้เฉยๆว่า3ลูกเนี่ยมีสีอะไรมั้ง ต่อไป ข้อที่4มีชาย10คนและหญิง10คนถ้าต้องการเลือกชาย5คนหญิง5คน มานั่งเพื่อนั่งเป็นวงกลมโดยให้ชายและหญิง นั่งสลับกันจะจัดได้กี่วิธีโอเค แค่นี้มี4ข้อนะคะโอเคค่ะ